สนุกกันเลย อ๋อร้องเพลงร้องสด ก็เอาเด็กๆมาเยอะนะ ที่เดินผ่านๆนะไม่ได้ถ่ายเด็กๆเขามากันเยอะ สวัสดีค่ะวันนี้พอดี เห็นตรงวัดบวรมีงานนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยจ้า สิบแถมหนึ่งค่ะ บาร์บีคิวค่ะ
ค่ะอันนี้งานอะไรคะวันที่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 เขาจัด
บางลำพูค่ะ
อ๋องานแบบ
ค่ะ บางลำพู
พอดีรถ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า นี้ตรงข้ามวัดบวรบอกเขาค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ไม่มีกุ้งเลย ทะเลดองอยากกินแซลมอนกับกุ้ง ตรงนี้ตรงงานวัดบวรนะคะตรงข้ามวัดบวร เดี๋ยวนี้เค้กมีแปลกๆเนอะ เคฟเย็นเคฟเคฟไม่ใช่เคฟ เป็นเคฟนะคะไม่ใช่เค้ก พอดีวันนี้ก็จะมาดูไฟอ่ะ ของทอดนะ นี่ไง เจอแล้ว กุ้งกับแซลมอน
ได้เลยไหมคะ
เนื้อเราแซลมอนห้าสิบบาท คนละสิ ตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินซื้อหาของทานนะคะ อะโวคาโดก็น่ากินนะน่าทาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักบ้าง เขาไม่ได้ใส่ตังลงไปในนั้นเนี่ย อืม
ไอฟิวมันบอกว่าของมันอ่ะเมื่อเช้าสองร้อย
ร้านนี้ยำอร่อย
ร้อยสามสิบ
มียำทุกอย่างเลย
สองร้อย นะมันจ่ายเป็นเงินสดสิบบาท
วันนี้ต่างชาติเขาก็ชอบผ่านนะ พวกแมลง มีใกล้ต่อข้าวสารเนี่ย คนก็จะออกมาทานในช่วงนี้ ตรงนี้เขาขายดีเขาต้องมีงานบ่อย อืมข้าวโพดข้าวโพดกับอะไรอ่ะ อืม เมื่อกี้เราก็ซื้อเราซื้อร้านนู้นไปแล้วเนอะ ก็เลยไม่ได้ มาถึงก็ซื้อเลยไงกินเลย อันนี้อะไรโครงไก่โครงไก่ทอด กะเพรายี่สิบห้าบาท ต่างชาติเขามาเขาก็ชอบนะของถูกแค่สิบบาทเองอะ เอ๊ะเมื่อกี้เราซื้อตรงไหนวะอ๋ออยู่นี่ ปูหน้านี้เจ้านี้น่าทานนะยี่สิบบาทเอง หม่าล่าขายดีนะ อืม อืม ตรงวงเวียนมีเด้อ อืม นั่งตรงนี้เย็นเลย เราก็ถ่ายตรงกลางถนนเลย ไม่ค่อยมีเด็กมีแขกเลยอะ หรือว่าเขาไปเที่ยวข้างนอก ไม่ค่อยมีคนนะ แขกไปไหนหมด ปกติจะต้องมีลูกค้าออกมานั่งแล้วนะ เออ หรือว่าเขาต้องมาดึกกว่านี้ โอ๊ยมะพร้าวมะพร้าวขายดี น้ำปั่นน้ำพวกน้ำมะพร้าวน้ำอะโวคาโดขายดี วันนี้คนน้อยอ่ะ เคบับ โรตี แค่นั้นนะอยู่ข้างในแต่ฝรั่งเขาชอบนั่งกินแบบนี้มากกว่า อันเนี้ยต้มยำกุ้ง คนก็ หลอมแหลมนะ ถ้าพูดถึงนะคนหลอมแหลม สนุกกันเลย ขายอะไรอ๋อนวด นวดเท้า อ๋อร้องเพลงร้องสด ก็เอาเด็กๆมาเยอะนะ ที่เดินผ่านๆนะไม่ได้ถ่ายเด็กๆเขามากันเยอะ ตรงนี้ก็สวยนะ บรรยากาศดี ดีตรงโคมไฟ มีแต่คนอยากนั่งตุ๊กๆทั้งนั้นเลย เนี่ยร้านนี้ขายดีนะ